น้องค่ะทำอะไรลูก นี่กลับมา ชมดูเราทำอะไรกัน ตอนนี้เด็กๆ ทุกชนิดเข้าบ้านหมดแล้วนะคะ เด็กๆโอ้ เรายังไม่ได้ไปรีวิว อันนี้เลย เดี๋ยวเรามารีวิวอันนี้ก่อนนะ นี่เรามี สัญญาใจไว้นะกับ FC ของเรานะคะนี่ อันนี้ จะเป็นผ้ายางนะคะผ้าอะไรอะ ผ้าพลาสติกเนาะ เขาจะ ไว้สำหรับคลุมดินได้ดีมากเลยนะคะนี้ ทำให้หญ้าไม่ขึ้นนะ ประหยัดแรงงานในการตัดหญ้าด้วยนะคะ ใช้ได้นานกว่าเกินกว่า2 ปีด้วยนะ ขนาดแดดแรงๆอย่างนี้นะทุกคนนี่ น้องคาครับ น้องคา เจอตัวอะไรละ นี่ daddy กลับมาแล้ว ฮะคนสวย เอา น้องคา น้องคาเจองู เอ้ย น้องคาเจอตัวอะไร ค่ะ อ๋อแมว ค่ะ อย่าไปทำเขา กลับบ้าน ร้องซะมามีกลัวเลย ค่ะ ดูคนสวยดีกว่านี่ <laughs> คนสวยถอนสายบัวเลย โอ้โห <laughs> จะสวยขนาดนั้นล่ะคะคุณ นั่นวันนี้มาช่วยน้อง น้องดื้อเนี่ย น้องดื้อเนี่ย เด็กหญิงดื้อเนี่ย ดูสิเนี่ย daddy ผูกไว้เนี่ย โอ้แต่เขาน่าจะหลุดตั้งนานแล้วนะ คนสวยเนี่ย แล้วยังไงเนี่ยจะกลับไปอย่างนี้เลยเหรอคะ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยค่ะ ทางนู้นเป็นทิศตะวันตกนะคะ แสงสวยมากเลย วันนี้เราก็ มาหาน้องคนสวยนะคะ วันนี้ daddy ไปเอาต้นไม้มาให้มัมมี่ อยากปลูกต้นไม้ที่มีดอกสวยๆกัน อุ้ยสวัสดีค่ะ ผู้ชมเยอะเลยยามเย็น พอดี มีกำลังถอน เด็ก เด็กเขาหนีออกมา เขาถอนไอ้นี่ออกมาหมดเลย ทักทายนะคะ ส่วนนิดหนึ่งอยู่ลาดบัวหลวงอยุธยา พี่ๆน้องๆดูกันจากที่ไหนบ้างคะ วันนี้วันจันทร์รถติดกันไหมคะ คนสวยไป ใครอยู่ไหนกันบ้างเอ่ย เลิกงานหรือยังคะ งานของสวนนิดหนึ่ง ไม่มีเวลาอิน ไม่มีเวลาเอา อยากทำอะไรก็ทำใช่ไหมลูกปะ หอมอะไรเนี่ย พฤติกรรมของคนโฉยนะคะ ชื่อน้องกุดลัก สะดือจุ่นด้วยด้วย กุดลักสะดือจุ่น daddy เขาบอกว่าเวลาเขาจะเข้าบ้านเนี่ย เขาก็จะดื้อ จะต้อง เดินเลาะกินหญ้าแบบเอาเป็นเอาตาย ไม่รีบเข้าบ้าน เนาะ วาย แบตเตอรี่ low ทุกรอบเลย ไปเดี๋ยว daddy มารับน้องไปเข้าบ้านค่ะ ไป เชือกน้องหนักแล้วค่ะ เห็นไหมแป๊บเดียวพระอาทิตย์ล่วง พระอาทิตย์ล่วงพระอาทิตย์ล่วงไปเยอะอะ ไหนดูคนโฉยหลังโคลนเต็มเลยอะ แต่เดี๋ยวคนโฉยก็ต้องลงน้ำอีก ใช่ไหมคะ ไปล้างโคลนก่อนเข้าบ้านอ้าวมามีลืมปิดม่านมุ้งเลยมามีมัวแต่ดูมือถือ ไป เดี๋ยวเราจะมีคลิปด้วยเนี่ย โอเค วันนี้ลืมไปว่าจะต้องทำคลิปไปลง TikTok นะคะ เพื่อขายสินค้า ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะ ปักตะกร้าด้วยเนี่ย เราจะขายตัวนี้ค่ะ ผ้ายางเนาะ เป็น Affiliate เดี๋ยวเราขออนุญาต ปิดไลฟ์ก่อน โอ้ท่านผู้ชมอุตส่าห์มาดู หรือเราจะเอาจาก YouTube มาตัดต่อดีคนโฉย จะทำอะไรก็ทำไป <laughs> เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยนี่ บุ้มบุ้มบุ้ม หายจ้ะ น้องลงผิดทิศแล้วเดี๋ยวน้องก็ต้องขึ้นใหม่อ่ะ ตรงนั้นมันมีขวางอยู่อ่ะ เขาเห็น daddy มาแล้วเขารีบลง เอ๊ะหรือจะมีเด็กดำน้ำนะ รู้นะเนี่ย รู้นะเนี่ยว่าต้องรีบ กุลักถามท่านผู้ชมดิใครถูกหวยมั่งวันนี้ เออ ถูกหวยแล้วมาดูกุดลักใช่ไหม หรืออุ้ยขอบคุณกดไลค์ให้เราด้วยอาจจะขึ้นไปรีวิวเหรออ๋อรีวิวชื่อผ้าคลุมอ่ะป่ะป่ะป่ะ แต่ดีมาแล้ว เกเรเกเร โอ้ยท่านผู้ชมดูเยอะเลยลูก เร็วๆอายเขาอายเขาให้มามีเก็บง่ายๆก่อน คนโฉยมาแล้วอุ้ยอุ้ย เร็วๆเลย daddy มา ว้ายตัวใครตัว ฮะ
ให้มันขึ้นแล้วก็เอาลงลำบากอีก
เหรอ
มืดแล้วด้วย
โดนบ่นแล้วเร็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 วเขาขึ้นเองใช่ไหม ไป ไหนมาดู
ดึงให้มันลงตรงนี้
เขาลงเองเลยหนูไม่ได้จับ
ก็นั่นแหละก็เธอเดินมันริมริมมันก็ลง
เขาจะอื้อเขาอื้อแล้ว
แล้วตอนนี้เอาลงยากอีกอะ
เอามาโชว์เร็วมาโชว์เร็ว มาดูคนขี้บ่นเดี๋ยว โอ้ยโอ้ย มันมีล้างมือก่อน
ไปไปไป
เชือกเด็กหญิงเขา เลอะขี้โคลน โอ้ยคนดูเยอะเลยคุณรักเร็วเร็วเดี๋ยวอาย
ไม่ก็ ลงเนี่ยแล้วกูรักมา กูรัก กูรักมาหลังก็ดื้อ มาลงมา
ดูทำหัวเอียง
ลงมา
daddy แรงเยอะกว่ามามีนะ
กูรัก ไม่ลง
งั้นต้องไปไล่ฝั่งโน้น อุ้ย daddy ไปด้วยอุ๊ย นี่วิธีนะคะ ตีเด็กลงมาเลยค่ะ
ไปมือแล้วกูรักไป
ถ้าผู้ชมก็อยากรู้ ไป
ลงลงลง
มาอยู่กันเต็มเลย ดูนะเด็กดื้อนะ วันนี้ร้อนมากเลยนะมีตะไคร่ขึ้นเต็มเลย
ไปลงไป
มา นี่คือวิถีเด็กดื้อนะดูทำคอเอียงไปตูเลย เออบุ้มบุ้มแล้วลูก
ไปลงไป ค่ำแล้วถึงเวลาแล้ว
ตะไคร่ขึ้นเต็มเลยร้อน
สอนขึ้นไปเถอะเชือก
ตะไคร่ขึ้นร้อน ตัวไม่มีนาฬิกาเหรอลูกอ่ะ อือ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  เดี๋ยวมามีต้องไปให้ข้าวน้องอีกนะ น้องเพิ่งได้ข้าวมานะ เอ้ยยิ้มหมดเลย เดี๋ยวมามีจะดึงควายเจ็ตสกีเลยมา เสร็จยังคะ มองดูมอง เก็บข้อมูลนะ เก็บข้อมูลนะ มา เร็วๆเซเลบ เดี๋ยวคนไม่ดูนะ มา มอง เก็บข้อมูลนะเนี่ยดู มองทุกอย่างเลยเนี่ย รู้เรื่อง เก็บข้อมูลเนี่ยไอพี่โปโปเนี่ย อุ๊ย daddy ตกปลาอะไรได้ตัวหนึ่งเหรอ มอง ยังไม่เสร็จเลย
ไป
อยู่
อื้อแล้ว
ก็นั่นน่ะโกงยังไม่จบ แสดงเหรอแสดงเหรอ อ๋อเขาดึงเชือกหลุดมาเองด้วยนะ ไอ้ไม้หลุดอยู่ตรงนู้นน่ะเขาเดินมาหาเชือกเต็มหัวเลย พันเขาวุ่นไปหมดเลย เขาบอกมามีมาแล้วเหรอ มันนินมังกร วันนี้มาตามดูชีวิตเซเลบเลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มามีต้องมาถ่ายทำใหม่แล้วมามีลืมถ่ายให้ลุงโส โอ้โห ดำน้ำหน่อยไหม ดำน้ำหน่อยไหมคะ ดำน้ำหน่อยไหมคะ คุณรักทำแล้วที่ไปไหนมา แต่งยูนิฟอร์มผิดใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ อุ้ยว่ายน้ำเป็นปลาเลยนะ ไป นั่นแหละนั่นแหละ อันนิดนึงนิดนึง เอ๊ะวันนี้ไลฟ์เป็นอะไรไม่ขึ้นคอมเมนต์ มีใครทักบ้างแล้วนะ FC ดูอยู่แน่ๆเลยแต่ไม่เห็นคอมเมนต์ FC เลยนะคะ ว้ายปรากฏเขา <laughs> อุ๊ยหุ่นดีจังเลยขึ้นมาเนี่ย อุ๊ยเดิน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 ซอย เดี๋ยวให้ daddy เอาโปรไฟล์รูปไม่สวยไปขึ้นได้ไงเนอะเอาโปรไฟล์รูปสวยๆสิ ไป มันเกี้ยว มันเกี้ยวเจ็บตูดเลย Good night นี่คือห้องคนสวยค่ะ ต้องเปิดก๊อกไหมเพราะว่าหนูปิดวาล์วไว้ คนละท่อใช่ไหม ไหนๆค่ะ ไป บรรยากาศ เงียบๆของสวนนิดหนึ่ง พบกันใหม่นะคะ FC บ๊ายบายค่ะ อ่ะปิดไงล่ะ เออ มือถือเป็นไรนี่ ปิดไลฟ์ก็ไม่ได้นะจ๊ะ